ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mod Pack ที่มีชื่อว่า Crash Landing นะครับผม อ่า คราวนี้ผมไม่พูดว่า Sky Factory เห็นไหม เจ๋งมาก โอเค คราวก่อนมีคนบอกว่าพี่ครับ พี่ปิดเสียงเพลงเลยครับ ถ้าเกิดว่าพี่จะมีเพลง background ใน หลังจากคลิปที่พี่ตัดต่อ โอเค ผมขอโทษทีผมลืมไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรดีๆ เด็ดๆ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเลยอีกคอมเมนต์ อีกหลายๆคอมเมนต์ที่บอกกันมานะครับ ว่าให้ใช้ redstone ใส่ลงไปในถังบาเรลนะครับ แล้วจะได้มาเป็น netherrack ออกมา สุดยอดเลย เอ๊ะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าคราวก่อนเนี่ยผมเอา netherrack ไปทำอะไรนะ อีกอันนึง อีกอันนึงมีคนบอกด้วยว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่า ใช้ glowstone น่าจะได้ตัว N N N stone มั้ง glowstone ใส่ลงในถังลาวาอย่างเงี้ยครับ อ่า โอ้ยอย่างเท่ ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม เนี่ย มันต้องเล่นกันอย่างนี้โอ้โหทุกคนเนี่ย เออ ถึงจะได้แบบรู้เรื่องกันนะครับผม ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากทุกคนนะครับ ที่คอมเมนต์กันมานะครับ ก็ฝากอีกอันนึงคือฝากกดไลค์ก่อนจะดูคลิปนี้ด้วยละกันเนาะเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะ เอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะทำอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยที่ผมคิดว่าผมควรจะทำและรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะวิกฤตมากๆเลยก็คือตัวห้องมืดครับ ห้องมืดตรงเนี้ยเหมือนมันจะมืดไม่พอหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทำให้ตัว ไอ้ mob essence มันค่อยๆหายไปนะครับ เนื่องจากว่าถูกเอาไปใช้งานใน Reactant Dynamo เออก็ผมเป็นห่วงอันนี้ที่สุดแหละนะครับอ๋อ ไอไอไอแคคตัสอันนี้ผมได้เมล็ดมานะครับ ก็เพิ่งได้ปลูกเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็เอออีกอันหนึ่งที่ลืมก็คือ Basic Survival นะครับ ผมได้อันนี้มานะครับ Night Fight ก็คือผมไปฆ่า Enderman อยู่ดีๆก็ไปฆ่า Enderman ได้มานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาอะไรดี น่าเป็นอันนี้น่าจะดีกว่า quest ไม่มีอะไรมากครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันจะพามาสู่ไอตัว Ender Generator นะครับ ซึ่งใช้ Ender Pearl ในการผลิตไฟฟ้า นี่ ซึ่งก็ดูแล้วต้องฟาร์ม <laughs> Ender Pearl อีกพอสมควรเหมือนกันเนาะ แต่ดูแล้วทำไม่ยากเพราะว่ามีแค่ เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อย นะครับผม ซึ่ง ไม่ยากอยู่แล้ว แล้วก็ Ender Pearl นี่ผมมีน้อยนะครับผม ช่วยไม่ได้ โอเค พูดถึงเรื่องห้องมืดกันต่อ ห้องมืดตรงเนี้ยพอผมลดขนาดให้มันเท่ากับ เอ่ พื้นที่ที่ glider มันจะสามารถทำงานได้เนี่ยปรากฏว่ามอนมันเหมือนจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมเริ่มมีความรู้สึกว่า เออ ต้องหาวิธีทำให้มันเกิดเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้ว ซึ่งมีวิธีหนึ่งก็คือผมกะว่ามีน้องๆคอมเมนต์เหมือนกันบอกให้ทำให้มันอยู่บนฟ้าแล้วให้มันร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือผมไม่ได้กะว่าให้มันร่วงลงมาแล้วตายไง ก็คืออยากให้มันร่วงลงมาแล้วให้ตัว glider เนี่ยมันได้ค่าอะไรนะครับ แต่เนี่ยดับไปแล้วครับ เครื่องผลิตไฟฟ้าของผมดับไปแล้ว คือให้ glider มันได้ค่านะครับ เพื่อที่จะได้เป็น mob essence ออกมา มาเติมใน quest ผมกับเติมใน Reactant Dynamo นะครับ ก็แปลว่าผมจะต้องเปิดไอ้ข้างบนนี้ก่อนนะครับ พอเปิดไอ้ข้างบนนี้เสร็จปุ๊บ ผมคิดว่าผมน่าจะใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่านี่ครับ สิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่มีนะฮะ นั่นก็คือแฟนนั่นเองนะครับ ก็เอาแฟนตัวนี้มาเป่าเนาะ เดี๋ยวผมขอทดลองหน่อยซิว่ามันสามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ใช้เหล็กนะฮะ เหล็ก เหล็ก เหล็กเรามีไหม นี่ไง เยี่ยมไปเลยครับ แล้วก็เอาหินมี cobblestone อยู่ตรงนี้นะฮะ เอามาสัก stack หนึ่งนะครับ ใช้งาน แป๊บ นี่ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องใช้หินสำหรับทำตัวอะไรอะแพลตฟอร์มด้านบนนะครับ โอเค ลองวางอย่างนี้ดู น่าจะต้องใช้ redstone ด้วยหรือเปล่า สมมุติว่าผมว่า craft มาเป็นบล็อกเลยแล้วกันเนาะ มันจ่ายสัญญาณได้เหมือนกันนะครับ ฮึบ ได้ครับ มาได้ค่อนข้างไกล ยังไม่หยุดนะฮะ จริงๆก็เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ก็คือณบล็อกตรงนี้ โอ้โห กระสุนปืนผมเยอะมากเลย ตรงนี้ก็คือนับแล้วก็ โอ้โห แล้วมัน มันกว้างแฮะ มันไม่ใช่แค่ไอ้นี่นะ เอ๊ะ อุ๊ย มันพามาโดนด้านข้างได้ด้วยนะครับ ดันมาอย่างไกลนะฮะ อือโดนดันมาได้ถึงระดับนี้เลย ก็ผมให้มันล่วงตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นะครับผม โอเค ผมจะคราฟไปสักกี่อันดี หลายๆอันเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าผมคงจะไม่ใช้ Block of Redstone เพราะมันดูเปลืองมาก เอาออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะฮะ lever lever นะครับผม lever หรือ lever คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องอ่านไอ้สิ่งนี้ว่า lever หรือ lever นะครับผม ผมน่าจะเคยถามไปแล้วมั้งนะ แต่ยังไงก็ถามซ้ำอีกสักทีหนึ่ง ผมทำไป สิบหก อันนั้นจะทำแฟนไป สิบหก อันเลยไหม ก็ ก็ได้นะ ก็ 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 ก็มาดิครับ ไม่ใช่ล้อเล่น เอ่อ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ไม่เลย ทำมาเยอะทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็ผมจะต้องปีนขึ้นไปด้านบน น่าจะใช้หินประมาณหนึ่งหนึ่งเลย จริงๆผมไม่ควรใช้หินอันนี้นะ เอ่อ เส้นนี้คือเส้นอะไร What What เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆมันมีเหมือน เหมือนเป็นเส้นของช้างโผล่ขึ้นมา โอเค ผมเดี๋ยวดูผมขอแก้ก่อน มีอุปกรณ์อันนึงที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมควรจะทำเอาไว้สักนิดหนึ่ง นั่นก็คือมันเป็นอะไรนะ มันเป็นเชือกนะครับ นี่ครับ มันเป็นบันได บันไดเชือกนะฮะ เป็นบันไดที่สุดยอดมากนะครับ แต่ว่ามัน มันมีแค่อันเดียว เนื่องจากว่าผม ผมไม่มีใยนะครับ ผมเอา ผมเอาไอ้ตัวหนอนไหมไปใส่ใบไม้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันน่าจะได้เป็นใบไม้สีขาวเนาะ เราจะได้เก็บใยกันมานะครับ ก็อย่างนั้นแหละ เอ่อ รอมืดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูไอ้อุปกรณ์เนี้ย ผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับ แต่ในระหว่างนี้รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนทำแพลตฟอร์มอะไรก็ว่าไปนะครับ อืม ผมร่วงลงมาด้านล่าง ไอ้เครื่องร่อนก็ติดมืออยู่ แต่บังเอิญว่ากดใช้ไม่ทัน ก็เดี๋ยวเอาให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือผมมีแฟนปรากฏว่าที่คราฟมา สิบหก อันเนี่ยใช้แค่ สาม อันก็พอ <laughs> แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แวบ เราก็จะร่วง เฟี้ยว อะไรอย่างนี้นะครับผม จริงๆผมทำหลายๆชั้นก็ได้นะ แล้วแต่จินตนาการนะครับผม เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ อันนี้สูงสามบล็อกแล้วใช่ไหม แล้วผมก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำต่อตรงนี้ นี่ ไปต่ออีกเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ลองลองดูก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ผมใช้ตรงนี้ห่างกี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บล็อก อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็วางพัดลมตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองทำสัก สอง สาม ขั้นก่อนดีไหม เออ น่าจะพอได้เนาะ อย่างนี้นะครับ สอง สอง จริงๆแค่สองขั้นก็น่าจะพอแล้วมั้ง ผมไม่อยากจะทำเยอะ <laughs> ขี้เกียจเรื่องเรื่อง เอาอีกแล้ว เอาความขี้เกียจมาอีกแล้ว นี่ อย่างนี้นะครับ ร่วงไปแล้วผมก็เดี๋ยวกลบตรงนี้ให้มิดชิด ให้เรียบร้อยนะฮะ อย่างนี้ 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 โอเค เดี๋ยวลองดู แต่ก็เสียดาย cobblestone กับแฟนที่ทำมา อ้าว โอเค โอเค ทำเพิ่มอีกสักชั้นหนึ่งก็ได้ ว้า Jetpack เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เสียวไม่รอดมากเลยนะ โอ้โอ้ heat stroke ขึ้น heat stroke ขึ้น กินน้ำก่อน เผลอร่วงอีกแล้วครับ ไหนๆก็ถือโอกาสมาชาร์จ jetpack เลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องใช้ไอ้ลูกบอลกลมๆนั่นอีกต่อไปแล้วนะครับ คือก็ทำมาได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละเนาะ จริงๆแล้วนะครับ เอ่อ ผมควรจะต้อง กลบตรงนี้อีกสักนิดหน่อยนะฮะ อึ๊บ อึชะ อึช อึช คือไม่ได้กะว่าปิดแบบ ปิดเยอะอะไรนะครับ แต่แค่ให้ มันกันแสงเข้ามาได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยแค่ขย่งขย่งแค่นี้แบตเตอรี่ของ jetpack ก็เหลืออยู่แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่กลับขึ้นมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำกันต่อนะครับ สาม layer สาม layer โอ้ย ไม่ง่าย ผมนี่ร่วงแล้วร่วงอีกจากการที่ทำอะไรพวกนี้นะครับ แต่ใกล้เสร็จแล้วฮะ อีกนิดนึง ตัวผมนี่ เลือดมันน้อยมากเลยนะเวลานี้ มันจะทุบไม่ได้ มันจะเกิดสถานะนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวรอเลือด regen ก่อน เดี๋ยวผมจะบินกลับขึ้นไปเนาะ โอ้ my god ผมคิดว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย น่าจะได้มีการอัปเกรดตัว Jetpack กันบ้างนะครับ จาก Leadstone Jetpack นี่น่าจะได้เป็นไอตัว เอ่อ Hardened Jetpack นะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะวางอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ให้มันมีความสูงทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะเอาตัว Half Slab วางเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้ monster ตัวอื่นๆมันเกิดได้นะครับ ให้มันมีพื้นที่แบบให้มอนเกิดได้แค่โซนด้านล่างนี้โซนเดียวนะครับผม ข้างบนบนหลังคานี้ไม่อนุญาตให้ใครเกิดทั้งนั้นนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ แล้วผมก็จะสับสวิตช์ตัวพัดลม จริงๆสับเลยก็ได้นะเนี่ย นี่ คือ ทำไมผมไม่เปิด hover mode เอาไว้ โอเค อึบ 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 นี่ อันนี้ด้วย เออ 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 อันนี้เหมือนมันสับไว้อยู่แล้วป่ะ โอ้โอ้โอ้ พัดลม พัดลมมันเป่าด้วย พัดลมจากไอ้ข้างหลังมันเป่าใส่ผม เดี๋ยวนะ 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 นี่ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์ครบละ เหลือแค่ปิดหลังคาให้มืดให้หมดเท่านั้นเอง นะฮะ หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะฮะ เอ่อ ทุกคนครับ ผมตายครับเมื่อกี้ และนั่นเป็นการตายครั้งแรกของเกมนี้นะครับ สุดยอดมากๆเลย โอ้โห ชิบหายละ เอาแล้ว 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 spider ใจเย็นนะพวกพวก โอ้ มอนทุกตัวเกิดบนโลก เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห เรื่องใหญ่เลย แล้วไม่สามารถคราฟเตียงได้ด้วย แปลว่าผมต้องรอจนเช้าใช่ไหมเนี่ย My God มันมืดจังหวะที่ตายพอดีด้วยนะ เยี่ยมมากๆครับ เตียงไม่ได้ครับ มีสติงอยู่แค่นี้ครับ แล้วเตียงผมก็อยู่ด้านนอกอีก อุปกรณ์จะไฟจะสู้อะไรกับเขานี่ก็ไม่มีเลย ผมมีเหล็กอยู่นิดหน่อยทำชุดเกราะได้น่าจะพอไปสู้ได้ในตอนเช้าวันถัดไป แต่ยังไงต้องรอเช้าก่อนแน่นอนเพราะว่า ผมจะไม่ยอมออกไปสู้เดี่ยวๆแน่ๆนะครับ เออโอ้โอ้โอ้ ลืมไป ลืมไปว่าในลักษณะอย่างนี้ เอ่อ อะไรนะ ดาบขวานธรรมดาพวกนี้จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับกับผมนะฮะ โอ้ my god เอ่ม ไอเครื่องนี้มันก็ไม่มีไฟฟ้าด้วยสิ ผมก็จะต้องย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าไป โอเค เดี๋ยวรอเช้าก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคน เหมือนจะเช้าละ ผมมีอาหารอยู่นิดหน่อยครับ ใส่ชุดเกราะมาบ้างแล้วนะฮะ เอ่อ ไม่มีอาวุธเลยนะครับผม ชีวิตเศร้ามากๆ แล้วก็ไอ้ข้อมูลเรื่องน้ำผมหายไปตรงมุมซ้ายล่างผมอยากจะชี้ให้ดูมากเลยแต่ปุ่มมันบังนะครับ ก็โอเค พวกนี้มันไอตัวข้อมูลตรงนั้นมันหายไปแล้ว แล้วก็ผมทำตัวเองนะครับ ตัว Copy ของตัวเองนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ต้อง craft pick เสียเหล็กไปสามอันเพื่อ craft pickaxe เกือบพังมาทุบไอ้นี่หนึ่งครั้งนะครับ มันมี durability แค่หนึ่งจริงๆไงเห็นปะ ก็เลยทุบมาแล้วก็เอามาวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปลว่าผมตายได้อีกรอบหนึ่ง เอาล่ะ ไปกันดีกว่าครับ โอ้ย spider แถวนี้ โหดจริงๆ ให้ตายสิพวกพวก พวกนายมันโหดจังเลย ล่อมาไกลๆก่อนครับ ล่อมาให้ไกลๆเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็จะวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมอย่างนี้แล้วกัน Play safe play safe ปัญหามันเริ่มจากไอ้ผมวางบล็อกแล้วมันร่วงลงมานะครับร่วงลงมาแล้วตายในทีเดียว ผมก็เลยเซ็งมากๆ นี่ ของยังอยู่ครับ ของยังอยู่ดี ฮัลโหล โอเค ใช้เวลาขุดนานพอสมควร ได้แล้วนะครับ เอ่อ สถานะเรื่องน้ำผมหายไป ผมไม่จำเป็นต้องกินนี่ก็ได้แล้วมั้ง แอบเซ็งๆ นิดนึง คือ เฮ้ย มันจะดีอยู่แล้วเชียวนะครับ และอันนี้ก็ อุ้ย มาจากไหนพวกพวก ใจเย็นๆ ฉันใส่ชุดเกราะแล้ว มันมาจากไหนกันวะ เดี๋ยวนะ นายเดินช้า เราจำได้ นายต้องเจอแมททอกเรา ไม่ อย่างนี้ เออ โอเค ปัญหามันเริ่มจากการที่ไอ้รั้วตรงเนี้ย มันดัน spider มันปีนได้ไง ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องทำสิ่งนี้ครับ นี่ เอาไปล้อมไว้ มันน่าจะปีนข้ามมาไม่ได้มั้ง เดี๋ยวต้องลองดู อึฟใส่นี่ก่อน อึฟ ตึ๊ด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  อย่างนี้นะครับ เอา pickaxe มาทุบอันนี้ออก คือบางตัวมันตายก่อนก็โอเคไง แต่บางตัวมันไม่ มันร่วงลงร่วงลงมาแล้วไอ้ตัว glider มันทำงานไม่ทันก็มีโอกาสที่จะหนีเล็ดลอดออกมาได้ อย่างเซ็งๆ ผมเนี่ยเซ็งนะครับ โอเค ผมโอ้ ยังจะอุตส่าห์ตีกันได้ลงคอ เอื้อ peanut butter jelly jetpack เหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบเอากลับไปชาร์จซะแล้ว นี่แล้วก็นี้ อ่า โอเค รอดูซิว่า spider มันจะทำอะไรผมได้ไหม ทำไมผมมีแก้วอยู่ ยี่สิบสี่ อัน ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็จะครบละ Chicken or Egg เนี่ย เอ่อ ถุงสีทองของผม มันควรจะต้องได้แล้วป่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ completed เอ่อ ผมมีสมุด quest อยู่ตรงไหนกว่า นี่ ฮึบ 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไข่อีกหนึ่งใบ เวรกรรม ที่ผมไม่มีไข่เหรอ เอ โอเค พอผมเข้าแล้วกลับมาใหม่นะครับ ก็ปรากฏว่า เอ่อ ตัวน้ำค่าน้ำต่างๆ ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อ แล้วก็มี skeleton อยู่ตรงนั้น ให้ตายสิ ลงไป นี่ ติดขอบขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะหลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์มา ก่อนหน้านี้คือเห็นแล้วแหละว่าถ้าเกิดตายแล้วไอ้นั่นมันจะหายไปนะครับ แถบน้ำมันจะหายไป ก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่า ตัวตอนนี้คือ มันกลับมาแล้วเมื่อผมกลับเออออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม ก็ระบบก็เป็นประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับ mob ฟาร์มตรงนี้ได้ ของได้น้ำนี่ได้ของเยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมว่าจะต้องขยายกล่องเป็นแบบกล่องเหล็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ส่วนเรื่อง quest นี่ผมเอาหนังสือเล่มนี้เก็บเข้าชั้นหนังสือก่อน แล้วก็ผมมีไข่อยู่ปัญหาคือทำไงอ่ะ มันรู้สึกว่าจะ manual detect ไม่ได้ไม่ใช่หรือ อย่างเงี้ย ผมต้องปาไข่ใส่ในกล่องนั้นอย่างนั้นเหรอ แบบเนี้ย ใช่ไหม อืม อืม หรือว่าใช้ hopper ใส่ลงไป ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมมั่วเรื่อง hopper ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะ อุ้ย เสียง creeper ระเบิด ฮึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ถูกต้อง ได้ไข่ไก่มา จริงๆเราสามารถทำงี้ได้นะ นี่ <laughs> ไม่ต้องเอาไข่ไก่มาก็ได้มั้ง นะครับ ต่อมามันก็จะเป็น quest ให้เราทำ หนังวัว กับอะไรพวกนี้นะฮะ เป็น quest ที่สามารถ repeat ได้นะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับผม ocelot หมาป่า villager sheep ก็ใช้ได้อยู่นะ เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ <laughs> ตื่นเต้นไม่เบาเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ หลายๆอย่างเลยนะฮะ รวมถึง ทำดินที่มอนเกิดเร็วๆเนี่ย อะไรเนี่ย รวมถึงไอ้อันที่ให้ทำ snowman นะครับ คือผมยังไม่มี pumpkin ไง ก็ ยังทำ snowman ไม่ได้หรอก แต่ก็เสียวอยู่ว่าถ้าทำ snowman ใน biome แบบนี้กลัว snowman มันจะตาย นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก็มีอะไรคอมเมนต์มาได้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ